สวัสดีครับ ท่านนั้นยังได้กินข้าวเนาะมื้อเนี่ย ทางนี้ได้ผัดเผ็ดไก่บ้านเด้อพี่น้องเอ้ย นี่นี่ ตำไอ้ได้เครื่องเทศนี่ พูดน่ะเผ็ดบ่ เป็นตาเผ็ดบ่เนี่ยทำนี่ละเอาของเตรียมไว้ ง่ายๆ พี่กระทะอยู่พี่ เทใส่เลย เนี่ยผัดมันหอม นี่สิเปิดร้านเลยเด้อมาซอยอุดหนุนแน่ ว้าย จะเปิดร้านแล้ว ที่เลิกอาชีพขับรถแล้วจะมาเปิดร้านแล้ว มาซอยอุดหนุนเลยเด้อ ใส่ไก่ไป พี่ ไก่บ้านมันโลนึง อืม แล้วก็เติมน้ำมันไป หอมยัง หอมยังหอมยังโอ้ยหอมละ หอมละไป เติมน้ำเติมน้ำ เดี๋ยวนำไปขึ้นกระทะมันเปื่อย ไปเลย ปล่อยมันทิ้งเลย ต้องไปเห็นอย่างมัน เปิดฝาหม้อเด้อมันสุกแล้วกว่าเนี่ย ปั๊บอุ้ย ควันขโมง เนี่ยบ่มันเป็นน้ำ เออแกงโคน้ำครับทุกคน นี่ละขอน้ำ แต่ข้าวเจ้าฮ้อนๆสวยๆเนี่ย นี่ มันก็จะใส่กะเพราได้ป่ะเนี่ย เมื่อกี้ผมปรุงแล้ว ถามว่ากินหมดบ่คนเดียวกินบ่หมดดอก ก็จะตักไปให้ยามโรงงานน้ำแบ่งเรากินน้ำผู้ใหญ่นั่น แบ่งกันกิน เนี่ย ยังแสบเลย อยู่ผู้เดียวมันเหงาแล้วเข้าครัวครับพี่น้อง อยู่คนเดียวมันเหงาต้องเข้าครัว โอเคเนาะเข้าใจกันเนาะมันเหงา ใส่กะเพราไป เนี่ยใส่ไปเลย เนี่ย มันเป็นน้ำคลุกคลิกเด้อคนเด้อ เนี่ย แกงไก่คั่วเนี่ย แกงคั่วไก่ยังคนอานะภาษาไทยเอาชูหรอกนี่ โอเคจบแล้ว หุงข้าวกัน โอ้ยฟันขโมง แซ่บๆ นี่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  ไปเลยไปแล้วเด้อ มากินน้ำกัน